นะครับ ปลากระโดดออกหมดเลย โอ้ กว่าจะเก็บปลาได้ครับปลาลงหมดแล้วมั้ง ไม่มีถุงใส่ครับผ่านมา โอ้ใส่ ตัวใหญ่อะ ก้มไปไม่ทันนะครับ ปลาตะเพียนกลุ่มนี้ ตัวใหญ่หันหลังให้ครับ เรียบร้อย โอ้รถอยู่ไกลแล้ว ครับ เก็บไว้